กระเพาะย้อนไอ้รถมือสองนี่แหละ นะคนแห่งทุกข์อยู่แล้วนะอาชีพรับจ้างทั่วไปนะค่าแรงมือละ300 400สัวนี่สัวข่อยที่เก็บเงินได้แต่ละเดือนนี่เงินหมื่นนี่นะทั้งกินทั้งใส่นะทั้งลูกทั้งเต้านะส่วนจะเก็บเงินหมื่นมาดาวรถได้นี่เจ้าฮู้บ่ว่ามันลำบากขนาดไหนคนบ่มีเนี่ยเจ้าฮู้บ่ว่ามันลำบากขนาดไหนนะซื้อก็ไปซื้อเต้นรถมือสองนะ ไปถึงบอกว่าไอ ออกมาแล้วก็บ่ดีครับพี่น้องนะย่อมแมวไข่เฮ้า นะออกมาแล้วคนยังทุกข์อยู่แล้วยังซวยซ้ำกำซัดหนักกว่าเก่า นะออกมาตั้งแต่มือแรกขับ3มือจอดซ่อม3เดือน นะงานการก็บ่ได้เฮ็ดนะค่างวดก็ต้องจ่ายงานก็ต้องหยุด นะบัดทีนี้ไฟแนนซ์บัดเขาก็บ่เข้าใจคือเฮา ว่ารถจอดพังอยู่เด้อครับนะผมยังบ่มีตังค์ผ่อนเขาก็บ่ฟังเฮาดอกเขาก็จะเอาเงินกับค่าผ่อนกับเฮา นะเพราะว่าเขาบ่ได้สนใจนะเพราะว่าเฮาเป็นหนี้เขาแล้วมันก็ปฏิเสธเขาบ่ได้นะคือคนแห่งซวยซ้ำกำซัดอยู่แล้วแห่งทุกข์หนักกว่าเก่าอีกครับพี่น้อง นะบัดทีนี้นะจะไปเปลี่ยนคันใหม่เขาก็บ่ให้ติดต่อหาเขาเขาก็บอกว่าไม่เกี่ยวซื้อไปแล้วไม่มีการรับประกันหลังการขายว่าสั้นนะเงินซ่อมเขาก็บ่มีบัดทีนี้นะไปกู้นายืมหลังแห่งชักนาบ่ถึงยังนะคนเฮาเก็บเงินก้อนจากก้อนนึงเนี่ยจะซื้อรถจากคันเฮาก็อยากได้ของดีๆอยากได้ที่ไปทำมาหากินได้บ่แม่นออกไปแล้วซ่อมซ่อมซ่อมแล้วซ่อมอีกซ่อมตั้งแต่ฮอดมือออกฮอดมือยึดก็ยังซ่อมวันแล้ว <laughs> ตั้งแต่ฮอดมือออกฮอดมือยึดก็ยังซ่อมยังวันแล้วก็ยังรถยึดไปแล้วก็ยังค้างคากซ่อมเขาอยู่ นะเพราะฉะนั้นครับนะมาหาไอ้เสมนะไอ้เสมเคยผ่านมาเบิดแล้วครับ ไอ้เสมเคยผ่านมาเบิดแล้วก็เลยต้องจัดให้พี่น้องดีๆครับนะรถไปทำมาหากินนี่ TRITON ปี 2018 19 ขายอยู่ 300,000 กว่าบาทผ่อนเดือนละ 6,000 ตลอดสัญญาบ่มีว่าโอ้ยออกไปตั้งแต่มือแรก นะ ออกไปตั้งแต่มือแรกลากเขาอูงแต่มือแรกเลยโอ้บ่แม่นนะครับพี่น้องนะคือสบายใจเขามีการรับประกันหลังการขายให้เขามีการดูแลหลังการขายให้นะรถทุกคันมันจะต้องดีเอาของให้ดีเพราะว่าเขา อ้ายก็เคยเป็นคนจนมาก่อนเขาอยากได้เขาก็อยากไปทะเลมาทำมาหากิน หนึ่งเลยออกไปแล้วขับรถพังเขาขาดงานเสียสุขภาพจิต เสียสุขภาพจิตมันเกี่ยวกับจิตแหละครับไอ้รถได้เลยรถมันเครื่องพังมันเกี่ยวกับจิตเจ้าเอ้าเสียจิตบ่เสียสุขภาพจิตใจบ่
เสียจิตใจ เสียครับอ้าย
ผู้เมียก็ว่าผู้มูก็ว่าผู้มูก็จะบอกว่าเอ้ยมึงไปเอาไหมอย่างรถขี้ห้างนะกูบอกแล้วอ่ะเห็นปะกูว่าแล้วอย่าไปซื้อน่ะเห็นปะ มูเขาก็เยาะเย้ยไปอีกครับพี่น้องแม่นบ่
แม่นครับอ้าย
นะเพราะฉะนั้นนะจะซื้อรถมือสองต้องเบิ่งให้ดีต้องเลือกให้ดีๆต้องเลือกให้ที่น่าเชื่อถือและต้องเลือกที่การรับประกันด้วยนี่ผ่อน 6,000 ตลอดสัญญา นะล้อแม็กเวลพร้อมท่อแซนเสียงหวานแต่ว่าเครื่องเดิมเด้อไม่อยู่ 70,000 โลไม่อยู่ 70,000 โลครับพี่น้อง นะ คนแห่งทุกข์คนแห่งลำบาก คนแห่งทุกข์คนแห่งลำบากทุกข์หนักกว่าเก่าอีกนะ ทุกข์หนักกว่าเก่าอีกครับพี่น้องลำบากหนักกว่าเก่าอีก
แม่นครับอ้าย
เอาไปเอามาไก่ที่คนจากคนที่มีเงินเก็บหมื่นสองหมื่นจะไปดาวน์รถเอาไปเอามาติดเงินร้อยละยี่บัง เนี่ยหลายคนต้องจบชีวิตแบบนี้ครับหลายคนแล้วที่แบบ หลายคนแล้วที่แบบชีวิตแบบว่าตกต่ำแบบเสียนะเขา เล่าให้เฟรมฟังหลายคนแล้ว นะเพราะฉะนั้นจะซื้อของจะสร้างก็ต้องเลือกให้ดีบางคนออกไปแล้วทะเลาะกับผัวทะเลาะกับเมีย นะเฮ้ยเอามาอย่างทะเลาะกันอีกทะเลาะเบาะแว้งครอบครัวแตกเล่าอีกนะเพราะว่านะมันนำซึ่งมาซึ่งการทะเลาะเบาะแว้งกันมันบ่คันเขาซื้อของบ่ดีนะฮะผ่อน6,000ตลอดสัญญานี่นะแม็กวุ้งแม็กเวลนะไอ้เจ้าคือเบ้าคือเนี่ย นะเอ้าไอ้ก็พอผ่านมาระเบิดแล้วเนาะ นะเปิดแคปได้นะครับเปิดแคปได้ นะฟรีแม็กไม่ยางไม่ให้ฟรีผ่อน6,000ตลอดสัญญา นะผ่อน6,000ตลอดสัญญา นะ ไหนจะค่างวด ไหนจะออม เงินค่าต้องจ่ายดอกออมสินจ่ายดอกธ.ก.ส.อีกเว้ยนะค่าบัก40อีก <laughs> มันจะเอาไหนมาจ่ายนะครับพี่น้อง
เอียงค่าบัก40
ฮะ
ค่าหยังบัก 40
บัก40 มันก็ต้องกินย่อมใจแล้ว
อ๋อ
<laughs>
ฮู้แล้วฮู้แล้ว
นะที่เอาในใจแล้วชีวิตแห่งอาชีพรับจ้างไว้แล้วนะกลายเป็นยาจกทันทีเลยแบบนี้เห็นบ่ นะก็เพราะได้เลือกของบ่ดีมันบ่
แม่นครับอ้าย
นะแล้วก็ต้องรับผิดชอบอีกนะเข้าใจครับเข้าใจถึงหัวอกคนบ่มีเข้าใจถึงคนที่ได้ของบ่ดีครับไอ้เสมเข้าใจถึงความรู้สึกเลยนะมาหาไอ้ครับจัดให้นี่นะ TRITON ปี18 19ขาย 300,000 กว่าบาทผ่อน 6,000 บาทตลอดสัญญาพิมพ์คำว่าโคตรสุดนะพิมพ์คำว่าโคตรสุดนะใต้คอมเมนต์แล้วกดไลค์กดแชร์ไปไอ้เสมรถซิ่งจัดให้แชร์ไปวัยรุ่นจ๋า